ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ตาดไฮสถานที่ท่องเที่ยว ชื่อดังของอำเภอโนนสังหนองบัวลำภู เริ่ม อันนี้เป็นจุดชมวิวจุดพักรถเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ วง 360 องศาครับ พอดีกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็จะถ่ายให้ดูเลยว่าตาดไฮเป็นยังไง ตรงนี้เขาบอกว่าฮอดแล้วเด้อตาดไฮครับฮักหลายตาดไฮ ให้ชมวิวบรรยากาศ ผมไม่รู้มีงานหรือเปล่าวะข้างใน เขามีรถดนตรี อันนี้ผมไม่แน่ใจ ข้างล่างนี่เป็นเรือหาปลาหรือเรือ นั่งเรือเที่ยวด้วยไม่แน่ใจครับ ทางโน้นเป็นวิวของ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็สวยอยู่ ก็งามเดี๋ยวจะไปขอเขา ลงถ่ายรูปถ่ายคลิป ทางโน้นก็ ไม่น่าจะเดินไป และทางโน้นก็เป็นร้านอาหารก็คงจะไม่ลงครับจะเลยไปตาดไฮที่ เขาข้ามไปเกาะที่เป็นไฮไลท์อยู่ตอนนี้ ทางนั้นเป็นวัด พระฝั่ง มาถึงแล้วครับตาดไฮสถานที่ท่องเที่ยวกำลังดังอยู่ในขณะนี้ ของอำเภอโนนสังครับเขามีเรือนำเที่ยวนะครับเห็นยัง แต่วันนี้ผมมีเวลาไม่นานครับจะไปธุระไปเอาปลาผมก็คงไม่ได้ลงเที่ยว เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ สถานที่จอดรถก็กว้างนะครับ กว้างขวางพอสมควร อันนี้คือบรรยากาศที่ตาดไฮครับ ผม เขาจะมีงานนะครับเขาก็มีดนตรีอะไรมา ประกอบ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตาดไฮฮะสถานที่ท่องเที่ยว กำลังมาแรงของอำเภอโนนสังนะครับ หนองบัวลำภูในเวลานี้ มาดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านใน เดี๋ยวจะเดินเข้า เพิ่นมีงานยังครับ เพิ่นมีงานยัง
โอ้พอดี ต้อนรับอัน เจ้านายจากกระทรวงเกษตร
สิมาเบิ่งวะ
ครับ
อันนี้เขามีเรือนำเที่ยวเรือนำเที่ยวลงยังไงครับ
เดี๋ยวต้องถามอีพ่อหนะครับ
ที่ไปถ้ำญาเลิศครับ ไปไหว้พระถ้ำญาเลิศ
ครับ
หลังจากนั้นก็ล่อง รอบอ่าง
รอบอ่าง
ที่มาจอดครับ
ไอ้เที่ยวละเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวนะ
ค่าเที่ยวนี่เที่ยวหนึ่ง400ครับ ไปกลับ
เที่ยวหนึ่ง400ใช้เวลาจักชั่วโมง
ใช้เวลานี่ บ่ถึงชั่วโมงหรอกครับ ประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ
บ่ถึงชั่วโมง 400ครับมาถามข้อมูลหน่อยผู้ใดตามมากะนำครับ ได้รู้ข้อมูล <laughs> อันนี้นะครับก็จะมีเรือ เดี๋ยวผมจะข้ามไป ผมก็
เสียบรอบอ่างกันอีก100
<laughs> คือเขาวิ่งประมาณชั่วโมงครับ <laughs> ค่าเรือก็400ผมไม่มีเวลามากขนาดนั้น ก็จะมาถ่ายให้ดู ตอนนี้ <laughs> กำลังมาแรงจะบอกว่า คือมันก็ เท่าที่เห็นนี่นะครับ ที่จะเห็นในคลิปต่อไปนี้ก็ ประมาณนี้ แต่ก็ เดี๋ยวนี้คนบ้านเราก็เที่ยวเก่งเที่ยวเป็นนะครับ อันนี้เป็นสะพานไม้ ไผ่ นะครับ ให้ดูวิวบรรยากาศ ที่ตาดไฮครับ ผมจะไปเรื่อยครับ จะไม่ได้ตัด บรรยากาศนะครับ เขา มี ลงสะพานไม้ไผ่ ผม ดูแล้วก็ นะก็เหมือนได้ไอเดียครับ เนี่ยความคิดในสมองอยู่ครับ นี่ไง ใช้อะไรนะถังพลาสติกอ่ะใช้ไม่เยอะด้วยครับเนี่ยผมนึกว่าจะต้องเรียงกันเป็นตับๆเนี่ย ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะครับ มีไอเดียมีความคิดเลย นะให้ดู อยากให้ดูจนถึงตรงเกาะกลางนะครับเพราะว่า คงไม่น่าจะไปไกลได้กว่านี้ครับ แต่ไฮไลท์ก็น่าจะเป็นการลงเรือไปไหว้พระนั่นแหละครับ แต่ผมว่าก็ไม่ถึง 5% ที่มาแล้วจะลงเรือ แต่ถ้า 5% ลงจริงๆเหมือนเขากำลังล่องไปก็สร้างรายได้ให้ ท้องถิ่นหมายถึงคนขับเรือ อยู่เยอะพอสมควร อ๋อ ข้างใน เขาจะมีแม่ชี <laughs> หรืออะไรไม่รู้มาเที่ยวนะครับ ก็น่าจะเป็นเพื่อนต่างศาสนาเนาะ ศาสนาไหนอยู่ร่วมกันได้หมดครับแต่ว่า ก็อย่า ทำร้ายกัน น้ำใสมากครับมองเห็นน้ำข้างล่าง อันนี้ก็จะมี คนมาเก็บทำความสะอาด <laughs> ก็สิมาได้ประมาณเท่านี้ครับ ทั้งหลังกสิมีมองไหว้พระ ตาดไฮครับตาดไฮ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นดอกไม้สวยหายไปแล้วครับ จดทะเบียนใจเชื่อมฮักตาดไฮ สบายใจชั่วนิรันดร์นะครับเขาเขียนไว้ ถ้ามาก็มี นะครับพระพุทธรูปไว้บูชา แล้วแต่ความเชื่อ เชื่อมใจให้พระพุทธศาสนา เขามีขึ้นนะฮะขึ้นจุด ให้มองวิวมุมสูงเดี๋ยวหูจะขึ้นนะครับผมมาแล้วผมต้องขึ้นครับพี่น้อง นี่เป็นจุดชมวิว จุดที่เขาทำไว้สูงที่สุดของตาดไฮนะครับ ผมมาก็เวลา4 โมงเช้า สวยงามมะ พี่น้อง นี่ครับ ตาดไฮครับพี่น้องตาดไฮ ให้ดูวิว 360 องศา บนจุดชมวิวที่ตาดไฮนั่นเรือท่องเที่ยวเขาก็ไป ไกลพอสมควรครับเพราะว่า ตอนนั้นยังมีวัดพอสร้างเขื่อนแล้วน้ำท่วม ทางไปทางมาก็ ต้องไปทางเรือ แต่ก็น่าจะมีหมู่บ้านเข้าไปทางด้านโน้นเนี่ย นั่งเรือเที่ยวก็ดีเหมือนกัน เนี่ย ใครๆก็มาตาดไฮ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ จุดมุมมองสูงสุด ของตาดไฮนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว กำลังมาแรงของอำเภอโนนสัง กำลังติด ในท็อป เที่ยวของโนนสังตอนนี้ เพจฟอร์มหลายช่องเห็นเพื่อนๆเข้าไป ลงไป เยอะ ตาดให้ครับพี่น้องตาดไฮ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสา กรรมการชุมชนนะฮะนี่ มาเก็บขยะ ทำความสะอาดดูด้วยครับพี่น้องดู นี่คือตาดใน สำหรับตรงโน้นจะไม่เดินไปแล้วครับมีหอพระพุทธไว้คนมากราบไหว้บูชา มาดูนะครับ เดิน ครับ เห็นความสวยความแตกต่าง เดี๋ยวจะลงไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินกลับไปทางด้านออกไปดูว่าข้างหน้าเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาเดินออกนะครับ ชมบรรยากาศ เช้านี้ที่ตาดไฮครับ ตามมาและเด้อตาดไฮพี่น้องผู้ใดว่าเคยมาก็มาซะตามหมู่เจ้ามาคักๆ เจ้ามาลงว่าตาดไฮมันงามมันสวยต้องมาเห็น กับหูดูกับตาครับพี่น้อง มี FC ผมไม่ FC เขาครับตามเขามาครับ เห็นเขามาลงว่างามหลายตามแล้วครับ นะครับ ที่เห็นเรือเพิ่นกำลังมาเป็นเรือนำเที่ยวนะครับ ลงเรือครั้งละ400 บาทคนเดียวเหมาหรือหลายคนแชร์กันออกคุ้มอยู่ครับ ไปเกือบชั่วโมงไปชมวัดไหว้พระ ประมาณนั้น งามงามพี่น้องงาม ให้ดูทางออกเลยครับ เห็นสะพานได้ไอเดียครับ แค่นี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะมากเยอะพอสมควรครับ แบบนี้มีไอเดียความคิด แล้วว่าจะทำอะไร โดนความคิดไอเดีย ไปครับ เดี๋ยวจะให้ชม เดี๋ยวออกจากตรงนี้จะให้ดูว่า ข้างบนเขาขายอะไร มีน้องคนหนึ่งเขามาเที่ยวก็เห็นพระกระโดดน้ำมื้อนี้ค่อยมาบ่โชคดีบ่เห็นพระกระโดดน้ำนะพี่น้อง ตาดให้ครับ บ่เป็นหยังครับได้ดาราเขาคล่องทั้งดีครับ ป้าแล้วสิไป <laughs> ดูครับ ตาดให้ครับพี่น้องตาดให้ พอดีเขาจะมีงาน ผมไม่แน่ใจ ว่าเพลงอยากเข้าลิขสิทธิ์หรือไม่ อันนี้เขาเป็นแผนผังที่นำเที่ยว ว่า นี่ครับ แผนผังการลงเรือเที่ยวนะครับ นี่ก็คือ ค่าบริการถ้ำยาเลิศ400รอบอ่าง300นั่งได้ไม่เกิน8คนครับ พิเศษ500นี่คือถ้ำยาเลิศพิเศษคือไม่แน่ใจ คือคนเดียวก็500 8คนก็500ก็คือเหมานั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวผมจะดูของขายอันนี้เขาก็น่าจะคนเยอะเสาร์อาทิตย์แล้วมั้งครับ อันนี้ที่เอาขึ้นมาคือผักปอดกับบ้านผลเรียกผักปอด น่าจะเป็นปุ๋ยอย่างดี ที่ไหนมีคนก็ต้องมีของขายอะครับ แต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดา นักท่องเที่ยวก็คงจะเข้ามาไม่เยอะก็ประมาณเท่าที่เห็น แต่เป็นของขาย เดี๋ยวผมจะดูนะเขาขายอะไรมั่ง เพราะว่าผมอิ่มแล้วบางอย่างผมก็กินไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมว่าเพลงติดลิขสิทธิ์แน่ๆ ผมดูแล้ว นี่เป็นปลา ปลาปลาปลา <laughs> อันนี้ทำดีจังเลย ผึ้งอะพี่น้องผึ้ง นี่เป็นของขาย ของฝากที่นี่ เดี๋ยวผมจะไปเลย